ค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับหงแล้วนะคะ วันนี้นะคะหงพามากันที่สุสานค่ะ ก็จะมา ให้เพื่อนๆดูนะคะว่า เราต้องทำอะไรกันบ้างในช่วงใกล้วันฮาโลวีนนะคะ ที่นี่ก็จะมีเทศกาลคล้ายๆกับ ฮาโลวีนเป็นวันที่เขาเรียกว่าอะไรอะ วันที่ 1 November นะคะ ก็จะมีพิธีที่โบสถ์นะคะหงอยู่ที่โบสถ์ตอนนี้นะคะ โบสถ์อยู่นี่เห็นไหมรูท โบสถ์นะคะ ทางที่ร้านเราก็จะมี service นะคะ มาทำดอกไม้ เพราะว่าเขาจะต้องเอาดอกไม้ใส่นะ ของที่สุสานของ แต่ละ Family นะคะ เราก็มี service นะคะ มาเอาดอกไม้มาปลูกแล้วก็ มาทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาใส่ดอกไม้อะไรยังไงกันบ้างนะคะ นี่นะคะที่ร้านเราก็มี bouquet มาเตรียมมา นี่หงเตรียมมาขึ้นรถมาขนรถขึ้นรถมานะคะ จะเอามาลงที่ สุสานแต่ละที่นะคะ เขาก็จะมีจองไว้นะคะ เดี๋ยวยกอันนี้ไป นะคะ เราก็จะมีการทำความสะอาดนะคะ คลีนก่อน แล้วเดี๋ยวก็ดอกไม้มาใส่ ก็ที่นี่เขาก็จะใส่พวก เป็นประมาณอย่างนี้เนาะ ดอกไม้มาทำเป็นสวยๆเนาะ แล้วก็จะมีดอกไม้ชนิดหนึ่งเรียกว่าดอกเอริก้านะคะ ดอกเอริก้าอยู่ไหนวะ <laughs> ดอกเอริก้า นี่นะคะเรียกว่าดอกเอริก้า ต้นเอริก้านะคะ มีหลายสีเอามาลง
ค่ะ ก็นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ของทางที่ร้านบางบ้านยังไม่ได้เอาดอกไม้มาลงดอกไม้สีเหลืองนี่เป็นของ summer นะคะ ต้องเอาออกนะคะ เพราะมันไม่สามารถทน winter ได้นะคะ ช่วงนี้เขาก็ต้องเอาดอกไม้ที่สามารถทนในหน้าหนาวได้มาลงนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ ของที่บ้านทุกๆบ้านที่สุสานนะคะ จะต้องเปลี่ยนดอกไม้ค่ะ มาเป็นดอกไม้ที่สามารถทนในหน้าหนาวได้นะคะ โดยที่ทางร้านเราก็มีบริการค่ะทำความสะอาดแล้วก็เอาดอกไม้มาลงให้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นตัวอย่างนะคะที่ทางที่ร้านทำนะคะ ก็มีหลายแบบมีเป็นบูเก้มีเป็น ดอกไม้สดดอกไม้แห้งนะคะ ก็มาลงได้ใน กระถางรูปหัวใจกระถางรูปไม้กางเขนอะไรก็แล้วแต่ตามสั่งนะคะ หรือว่า ตามที่ต้องการของแต่ละบ้าน แต่ละบ้านบางบ้านเขาก็ซื้อไปทำเองก็มีนะคะ เพราะว่าเขาก็ชอบทำกันเนอะมาตกแต่งดอกไม้ที่สุสานกันนะคะ เทศกาลนี้ก็จะคล้ายๆกับเชงเม้งบ้านเรานะคะผมคิดว่าเพราะเป็นการรวมตัวกันของญาติๆของที่บ้านเนอะเอามากันในวันนั้นนะคะ โดยที่ในวันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ ในเวลาประมาณบ่าย 2 โมงค่ะ ก็จะมีการสวดมนต์นะคะที่ สุสานนะคะ โดยที่เขามารวมตัวกันของแต่ละบ้านนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าปีนี้จะมีหรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันติดโควิดนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้รวมกันหรือเปล่า หรือว่าอาจจะไปได้ แต่ว่าต้องใส่หน้ากาก ก็ยังไม่แน่ใจในปีนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่คนอิตาลีเขาทำกันนะคะ ในช่วงใกล้เทศกาลฮาโลวีนค่ะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ดอกไม้ก็สวยงามเลยนะคะ นี่ของตัวอย่างของทางที่ร้านนะคะ ที่ขายนะคะ นี่ดอกเอริก้าที่เมื่อกี้หงบอกไปนะคะ ก็มีหลายสีแล้วก็มีดอกอื่นๆมากมายเลยนะคะ เอามาใส่รวมกันในกระถางนะคะ ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ ในช่วงนี้ดอกไม้นะคะ ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ให้กับช่องของหงด้วยนะคะ